หาตัวหาร สามสิบห้า หารด้วยจำนวนใด เท่ากับ ห้า ต้องการหาตัวหาร ในการหาตัวหาร เราจะดูว่าผลหารคูณจำนวนใด แล้วจะได้เท่ากับตัวตั้ง โดยการท่องสูตรคูณ ห้า ห้าคูณหนึ่งเป็น ห้า ห้าคูณสองเป็น สิบ ห้าคูณสามเป็น สิบห้า ห้าคูณสี่เป็น ยี่สิบ ห้าคูณห้าเป็น ยี่สิบห้า ห้าคูณหกเป็น สามสิบ ห้าคูณเจ็ดเป็น สามสิบห้า ห้า คูณเจ็ด เป็น สามสิบห้า สามสิบห้า หารด้วยเจ็ด เท่ากับ ห้า ในการหาตัวหารนะคะ เราจะดูว่าผลหาร คูณด้วยจำนวนใด แล้วจะได้เท่ากับตัวตั้ง เราก็จะรู้ตัวหาร หาตัวหาร ยี่สิบ หารด้วยจำนวนใด เท่ากับ สี่ ต้องการหาตัวหาร เราจะดูว่า ผลหารนะคะก็คือ สี่ คูณจำนวนใด จะได้ ยี่สิบ โดยการท่องสูตรคูณ สี่ สี่ คูณ หนึ่ง เป็น สี่ สี่ คูณ สอง เป็น แปด สี่ คูณ สาม เป็น สิบสอง สี่ คูณ สี่ เป็น สิบหก สี่ คูณ ห้า เป็น ยี่สิบ สี่ คูณ ห้า เป็น ยี่สิบ ยี่สิบ หารด้วย ห้า เท่ากับ สี่ ในการหาตัวหาร เราจะดูว่าผลหาร คูณจำนวนใด แล้วจะได้เท่ากับตัวตั้ง เราก็จะรู้ว่าตัวหารเป็นจำนวนใด หาตัวหาร ห้าสิบสี่ หารด้วยจำนวนใด เท่ากับ เก้า เราต้องการหาตัวหาร ในการหาตัวหาร เราจะดูว่าผลหาร คูณจำนวนใด แล้วจะได้เท่ากับตัวตั้ง ก็คือ เก้า คูณจำนวนใด จะได้ ห้าสิบสี่ โดยการท่องสูตรคูณ เก้า เก้า คูณ หนึ่ง เป็น เก้า เก้า คูณ สอง เป็น สิบแปด เก้า คูณ สาม เป็น ยี่สิบเจ็ด เก้า คูณ สี่ เป็น สามสิบหก เก้า คูณ ห้า เป็น สี่สิบห้า เก้า คูณ หก เป็น ห้าสิบสี่ เก้า คูณหก เป็น ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ หารด้วยหก เท่ากับ เก้า ในการหาตัวหาร เราจะดูว่าผลหารคูณจำนวนใด แล้วจะได้เท่ากับตัวตั้ง เราก็จะรู้ว่าตัวหารเป็นจำนวนใดหาตัวหาร ยี่สิบแปด หารด้วยจำนวนใด เท่ากับ เจ็ด ต้องการหาตัวหาร เราจะนำผลหารคูณด้วยจำนวนใด แล้วจะได้เท่ากับตัวตั้ง ก็คือดูว่า เจ็ด คูณจำนวนใด จะได้ ยี่สิบแปด โดยการท่องสูตรคูณ เจ็ด เจ็ด คูณ หนึ่ง เป็น เจ็ด เจ็ด คูณ สอง เป็น สิบสี่ เจ็ด คูณ สาม เป็น ยี่สิบเอ็ด เจ็ด คูณ สี่ เป็น ยี่สิบแปด เจ็ด คูณ สี่ เป็น ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด หารด้วย สี่ เท่ากับ เจ็ด
ในการหาตัวหาร
เราจะดูว่าผลหารคูณจำนวนใด แล้วจะได้เท่ากับตัวตั้ง เราก็จะรู้ว่าตัวหารเป็นจำนวนใดหาตัวหาร สี่สิบสอง หารด้วยจำนวนใด เท่ากับ เจ็ด ต้องการหาตัวหาร เราจะนำผลหารคูณด้วยจำนวนใด แล้วจะได้เท่ากับตัวตั้ง ก็คือดูว่า เจ็ด คูณจำนวนใด จะได้ สี่สิบสอง โดยการท่องสูตรคูณ เจ็ด เจ็ด คูณ หนึ่ง เป็น เจ็ด เจ็ด คูณ สอง เป็น สิบสี่ เจ็ด คูณ สาม เป็น ยี่สิบเอ็ด เจ็ด คูณ สี่ เป็น ยี่สิบแปด เจ็ด คูณ ห้า เป็น สามสิบห้า เจ็ด คูณ หก เป็น สี่สิบสอง เจ็ด คูณ หก เป็น สี่สิบสอง สี่สิบสอง หารด้วย หก เท่ากับ เจ็ด ในการหาตัวหาร เราจะดูว่าผลหารคูณจำนวนใด แล้วจะได้เท่ากับตัวตั้ง เราก็จะรู้ว่าตัวหารเป็นจำนวนใด หาตัวหาร หกสิบสี่ หารด้วยจำนวนใดเท่ากับ แปด ต้องการหาตัวหาร เราจะรู้ว่าผลหารก็คือ แปด คูณด้วยจำนวนใดจะได้เท่ากับตัวตั้งก็คือได้เท่ากับ หกสิบสี่ แปด คูณจำนวนใดจะได้ หกสิบสี่ ท่องสูตรคูณ แปด แปด คูณ หนึ่ง เป็น แปด แปด คูณ สอง เป็น สิบหก แปด คูณ สาม เป็น ยี่สิบสี่ แปด คูณ สี่ เป็น สามสิบสอง แปด คูณ ห้า เป็น สี่สิบ แปด คูณ หก เป็น สี่สิบแปด แปด คูณ เจ็ด เป็น ห้าสิบหก แปด คูณ แปด เป็น หกสิบสี่ แปด คูณ แปด เป็น หกสิบสี่ หกสิบสี่ หารด้วย แปด เท่ากับ แปด ในการหาตัวหารเราจะดูว่าผลหารคูณจำนวนใด จะได้เท่ากับตัวตั้ง เราก็จะรู้ว่าตัวหารเป็นจำนวนใด